สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะกลับมาวาดอีกครั้งนะคะ วาดรูปนะคะที่เป็นเสมือนจริงอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ไม่ได้วาดตั้งแต่ม หก นะคะ ตอนนี้ก็ เจ็ดปีเต็มแล้วนะคะ ไปเรียนห้าปีแล้วก็ทำงานอีกสองปีนะคะ ตอนนี้เจ็ดปีเต็มแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้วาดแบบว่าเสมือนจริงหรือว่าวาดภาพคนเหมือนอีกเลยนะคะ หรือว่าวาดสิ่งที่เป็นแบบเหมือนหรือว่าดอกไม้หรือว่า วาดที่แบบมีแบบตั้งนะคะ เราจะกลับมาหาตัวตนของเราอีกครั้งนะคะ วันนี้นะเราจะไปวาดรูปกันนะคะ แต่จะเป็นรูปอะไรนั้น เดี๋ยวเราต้องไปหาวัตถุดิบกันก่อนค่ะ วัตถุดิบในที่นี้คือสิ่งที่เราจะวาดในวันนี้นะคะ จะเป็นอะไรไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราเดินมาหน้าบ้านแล้วนะคะ นี่มาเจอดอกอันนี้นะคะ มันน่ารักดี มันน่ารักดีนะคะ แล้วมันก็อยู่เตี้ยมากด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ดอกอันนี้ไปวาดกันนะคะว่า หน้าตามันจะเหมือนไหม มันจะเหมือนดอกอันนี้ไหม เดี๋ยวเราไปรอดูกันค่ะ ไป วันนี้นะคะจะใช้ทั้งสีไม้แล้วก็ สีทั้งสีไม้ระบายน้ำนะคะ แล้วก็สีน้ำนะคะของ ฮอสนะคะ ตาตาม้านั่นเองนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ร้อนมากนะคะ ได้มาแล้วนะคะ แต่ว่ายังยังยังไม่ได้ลงรายละเอียดหรือว่าแบบเก็บที่มันเป็นแบบกิ่งๆนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปลองลงรายละเอียดกันอีกนิดนึงนะคะ ตอนนี้ร้อนมากค่ะ ไม่ไหวแล้ว ฮ่าเยอะแดด ร้อนมากค่ะ เดี๋ยวไปเก็บรายละเอียดแล้วก็เดี๋ยวไปลงสีกันค่ะ ก็วาดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แต่ว่าผลงานออกมาก็ ยังไม่ได้เป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่นะคะ สำหรับการวาดสีน้ำครั้งแรกในชีวิตนะคะ เพราะว่าปกตินะไม่ไม่ไม่ชอบวาดสีน้ำนะ แล้วก็ไม่เคยวาดด้วยนะคะ วันนี้มาลองนะคะ เห็นเขาทำกันใน ไอ จี นะคะ แล้วก็มีคนวาดสวยมาก ก็เลยมาลองนะคะ ผลงานเรียบร้อย